สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ตัวซานต้ากันอีกแล้วนะคะอ่าก็เป็นสกินระดับ Ultimate นะคะทุกคนที่มาในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ คือ เจ็ดร้อย คูปองมีทอนแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็มาทำการรีวิวกิจกรรมสกินกันให้ดูนะคะอ่ากิจกรรมสกินนะคะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามนะคะจนถึงวันที่ หก ตุลานี้นะคะ คลิปนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
คือถ้าซื้อแล้วก็จะได้กรอบด้วยนะทุกคน เป็นสกินที่อลังการงานสร้างมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามากดดูความสวยของสกินกันดีกว่านะคะ อ่ะ ก็คือเรื่องเรื่องของเรื่องนะคะ มันมีอยู่ว่าตัวซานต้าเนี่ย คือเราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ จากสังเกตจากสกินระดับ เอ่อ เอสติมเมอร์ได้นะคะ โอ้ย แต่เอฟเฟกต์สกินสวยมาก นี่ทุกคน เอฟเฟกต์สกินเป็นอะไรที่สวยมากเนี่ย เป็นสกินระดับ Ultimate นะคะ ประมาณนี้ก็จะออกแนวแบบจีนจีนกระบี่กระบี่หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ แต่วันนี้เราก็ไม่ได้มาทำการกดซื้อนะคะ เราจะมารีวิวสำหรับคนงบน้อยแบบเราๆกันดีกว่า นี่ตรงนี้เลย กล่องตรงนี้นะคะ เก้า คูปอง เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ซึ่ง อ่า กล่องนี้นะคะ ให้เปิดประมาณ ประมาณ เก้าสิบห้า กล่องนะคะ นะคิดว่าน่าจะได้สกินนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนสกินหรือเพชรอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ดวงดีนะ ยังไงก็เดี๋ยวลองสุ่มไปแล้วกันนะคะ สำหรับคนงบน้อยแบบเราเนี่ยจะออกไหม ขอลองก่อนนะว่า ห้า กล่องแรกนะคะ สี่สิบห้า คูปองจะออกไหมอ่าน เอาแค่ ห้า กล่องก็พอนะ กรุบๆนะทุกคน คนจะดวงดียังไงก็ต้องออกนะคะ อ่ะ มาเรียบร้อย มาเปิด ปึ๊บมาได้เป็น ได้เป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะคะ อ่ะ ก็สำหรับคำแนะนำนะคะ เหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่ชอบสกินนะคะ ก็คือให้ซื้อราคาที่มันลดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ แต่ถ้าเลยระยะเวลากิจกรรมไปแล้วนะคะ ก็จะเปิดขายในราคาปกตินะคะ ซึ่งราคาปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะคะ ก็เห็นมีเพื่อนๆนะคะ ซื้อกันไปหลายคนแล้วเพราะว่าสวยนะคะ แต่เราไม่ได้เมนซานต้าไง ก็จะเก็บคูปองไว้ทำกิจกรรมอันอื่นนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ rov คือแจกเยอะมากนะ ก็เข้ามาดูกันด้วยนะคะ.